สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดเขาพระจังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้เราจะมาไหว้พระอุปคุตกันนะครับ เพื่อเป็นการขอพรเสร็จแล้วเราก็ไหว้ท้าวเวสสุวรรณขอโชคขอลาภกันสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสนะครับ เดินทางติดตามพวกเรามาเลยนะครับ เราก็พาท่านผู้ชมและเพื่อนๆมาอยู่ที่วัดเขาพระแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด เพราะว่าวัดนี้มีดีมากมายเลยครับ ติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมาโดยประมาณ 200 กว่าปีแล้วนะครับ ก่อตั้งขึ้นมาก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งเลยนะครับ ของจังหวัดนครนายกแห่งนี้ แล้วก็มีบ่อพญานาคนะครับ ประวัติความเป็นมาบ่อนี้เป็นบ่อที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เมื่ออดีตการที่ผ่านมานะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนชาวบ้านนะครับ ก็ใช้น้ำบ่อนี้กันทั้งหมด เวลาตักน้ำแล้วทีนี้ กระป๋องตักน้ำก็เชือกขาดจมลงไปในก้นบ่อนะครับ ควานหายังไงยังไงก็ไม่เจอทำไงยังไงก็ไม่เจอนะครับ นี่แหละครับเพราะความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นบ่อน้ำของพญานาคราชสี่ตระกูลนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่สนใจ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับมาที่นี่เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่า สถานที่ตรงนี้เคยเป็นเมืองเก่า เป็นวัดร้างเก่าตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ อดีตที่ผ่านมาก็เป็นเมืองลับแลด้วยนะครับ เพราะว่าสถานที่ตรงนี้ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ มีต้นตะเคียนและมีความศักดิ์สิทธิ์มีคนมาขอโชคขอลาภมาบนบานศาลกล่าวแล้วสำเร็จกันอย่างมากมายนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีความสนใจมานะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารนะครับ ก็มีพญานาคทอดหางนะครับ ล้อมรอบบริเวณวิหารนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระในวิหารกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆเข้ามาอยู่ที่บริเวณในวิหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ สามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานขอพรผ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็พาท่านเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ บริเวณภายนอกนี้ก็คือวิหารนะครับ ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ นี่ก็คือพระพุทธรูปนะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ในวิหารนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ ที่ประดิษฐานเป็นองค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์นะครับ เราก็มาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันสักครู่นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ เราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ ขอกันเสร็จหรือยังครับถ้ายังไม่เสร็จก็ขอกันไปเรื่อยๆสำหรับผมอาจารย์นัทขอเสร็จแล้วนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขขอให้ตัวผมเองมีความสุขนะครับและครอบครัวมีความสุข ทุกๆคนกันนะครับ บริเวณและสถานที่ของวัดแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ร่มรื่นมากเลยนะครับบรรยากาศดี ลมเย็นแบบธรรมชาติมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ ชอบท่องเที่ยวไปตามวัดตามป่าตามดงก็มาที่นี่เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หลังคาโบสถ์นี้เป็นลักษณะสีธรรมชาติสวยงามมากเลยนะครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่ทางเข้าที่จะไปบ่อน้ำนาคราชแล้วนะครับนี่ก็คือทางที่เราจะไปนะครับ ก็มีพญานาคราชทอดหางยาวเหยียดเลยนะครับสองตนนะครับด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็บริเวณด้านในก็เป็นป่าธรรมชาตินะครับ ก็เป็นสวนปฏิบัติธรรมด้วยแหละนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณสถานที่ เมืองลับแลนะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มาก บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับก็ อดีตที่ผ่านมาก็มีพี่น้องประชาชนมาพักผ่อน หรือว่าจะเป็นสถานที่ค่อนข้างจะเรียกว่าปฏิบัติธรรมกันบริเวณตรงนี้นะครับร่มรื่นมากๆเลย เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นบ่อน้ำพญานาคราชนะครับช่วงนี้เรามาติดตามไปเรื่อยๆนี่ก็บริเวณทางเข้านะครับก็มี พญานาคอยู่ที่บริเวณทางเข้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ บริเวณและสถานที่ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยนะครับต้นไม้หนาแน่นมากเลยนะครับมองดูแล้วเหมือนกับบรรยากาศครึ้มนะครับ บางคนอาจจะบอกว่ามองแล้วน่ากลัวจริงๆแล้วไม่น่ากลัวอะไรครับเพราะว่าต้นไม้หนาแน่นมากเลยนะครับบรรยากาศครึ้มร่มเย็นมากเลย อีกสักครู่ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชม เข้าไปที่ วิหารบ่อน้ำนะครับก็มีพญานาคราชสี่ตระกูลอยู่ที่บริเวณตรงนี้ และพร้อมทั้งเราจะไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับ พระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ประดิษฐานอยู่ในวิหาร ครับตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือพญานาคสี่ตระกูลนะครับ ที่อยู่บริเวณตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับสำหรับบ่อน้ำนี้ตามความเชื่อนะครับบางคนบอกว่า นำน้ำนี้ไปทำเป็นน้ำมนต์อาบนะครับบางคนก็นำไปดื่มกินรักษาโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆปัญหาในชีวิต รู้สึกดีขึ้นนี่คือคำบอกเล่านะครับ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับเพราะว่า ของสิ่งนี้เราจะ บังคับให้เชื่อกันทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า แต่ละคนก็ต่างจิตต่างใจนะครับเราก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อกันแล้วกันนะครับติดตามชมกันไปเรื่อยๆวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ ดันด้นมาถึงนี่นะครับเราก็มาดูซิว่า ความศักดิ์สิทธิ์ของบ่อน้ำตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกับ ทางพระคุณเจ้าที่เป็นผู้ดูแลและกับพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เพราะว่าเคยมีคนเจ็บป่วยมาตั้งจิตอธิษฐานและนำน้ำนี้ไปอาบนะครับ หายเจ็บหายป่วยจริงๆนะครับนี่ก็คือความเชื่อนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานแล้วเราก็จะอำลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันแต่ตอนนี้ยังไม่หมดเวลาติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราคิดว่า เราจะไปอำลาพาจากกันตรงที่บริเวณพระอุปคุตตรงที่เราผ่านมาเมื่อตอนต้นนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับแต่ยังไม่หมดเวลาติดตามชมกันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราก็ถือว่าเรามาพูดคุยได้เก็บความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดนะครับ มาทำบุญไหว้พระมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ของเจ้าแม่ตะเคียนทองที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มาขอพรกับ องค์ปู่พญานาคนะครับเรียกว่าพญานาคมุจลินนะครับเพราะว่าองค์พญานาคมุจลินนี้ก็เป็นผู้ดูแลรักษาพระศาสนาสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยอดีตการ ตั้งแต่ยุคสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะครับจบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาพี่ๆน้องๆมากันหลายคนนะครับต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดไปเดินชมธรรมชาตินะครับ ไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์นะครับเอาละครับสำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ